สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง ก็ AG Channel วันนี้นะคะเราจะไปดูควายกันนะคะ เราจะไปดูควาย ควายมันอยู่ไกลมาก แล้วก็เราก็ต้องไปดูกันนะคะ ต้องเอาน้ำเกลือไปให้มันกินนะคะ เดี๋ยวรอดูกันว่า รอดูตอนถือแล้วกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้ว ซึ่งควายมันก็อยู่กลางทุ่งนา แต่ว่าอยู่ตรงไหนเราต้องตามหาก่อน เพราะว่าทุ่งนานี่กว้างมากๆ เดี๋ยวจะให้ดู น้ำที่เราจะให้ควายดื่มนะคะ ก็จะประมาณนี้
พี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วนะคะนะ
ดู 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 อ้าว เต็มเลยพี่น้อง
เต็มแล้วก็เอาไปให้ควายได้เลย น้ำปลาร้าแกเกลือเหรอ
เรียบร้อยครับ เราใส่เกลือไปเรียบที่เรียบร้อยนะครับ
เหลือแค่ต้องเอาไปให้ควายนะคะ
มา เรามาเขย่า
นี่
เกลือกับน้ำให้มันเข้ากันนะฮะ
ปกโดนน่ะเด้อ เด้นะไหมเด้อ สู้เขา
โอเค
ไปได้
มา ตามมา เราไป
นะคะทาง คือแบบว่าไม่รู้จะไปทางไหน ทาง น่ามีลำธารด้วย ตอนนี้เรายังไม่เจอควายนะคะ ไม่รู้ว่ามันไปไหน
ว่าเรื่องนี้ว่าได้แบบครบๆเนี่ย
ต้องกลับไปทางเดิมนะคะ เพราะว่าทางนี้เราไม่เจอควายต้องไปทางนึง
มาทุกคนตอนนี้เราเจอควายหนึ่งคู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือควายคู่นี้ไม่ใช่ของเรานะครับ
<laughs> ต้องตามหาต่อนะคะ
มาที่นี่ปนั้นแล้วเนี่ย ผมยากเนี่ย มันเลยพามา เนี่ย
แล้วก็เป็น
เออว่านะ มึงมาปล่อยสักทีอ่ะ มึงมาปล่อยเยอะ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  มานะมานะ มานะไอ้สักทีอ่ะ เยอะเยอะมานะไอ้สักทีอ่ะ เยอะเยอะมึงมาพุ่งมา เยอะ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 
แต่เราไม่เจอบ้านเนาะ
เนี่ยกิจิลีดูดูดู วิ่งกลับมาแล้วนะคะ
น่าเกลียดสีชมพู
มาแล้วมาแล้ว
แล้วในที่สุดเราก็หาเจอนะครับ
หาเจอแล้วนะคะ
น่ารักไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ไม่ยังเหลืออีก คู่นึงนะครับที่เรายังหาไม่เจอนะ
จ็อกเกอร์ได้ดูเหรอ
อ่านก็หาไม่เจอไม่เจอหรอ
เยอะเยอะ
มีลูกควาย ตอนนี้นะคะเราก็หาเจอแล้วแต่ว่า
คู่เลย
เจอสองคู่แล้วดูอีกคู่หนึ่งกลับมาแล้วอยู่นู่น ไม่หรอ ไม่ใช่นะคะ เจอแค่คู่เดียวอยู่ตอนนี้ คู่นี้ เลยคู่หนึ่งที่เรายังไม่เจอ แต่นี่นะคะคือเดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวต้องหาต่ออีกนะคะ อีกคู่หนึ่ง อันนี้เจอแล้วคู่หนึ่งเหลืออีกคู่หนึ่ง
ที่เนี่ยหากินแล้วมาเจอเลยที่นี่ผมก็แล้วหรอ
ไว้เดือนมียาเหรอ โอ้ยคุยกันแล้วนะคะ โอ้ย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 
และแล้วน้ำเกลือก็หมดนะครับ
อีกคู่หนึ่งกลับมาแล้วนะคะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เดี๋ยวให้ดู
ได้จะมั่วมา
จ็อกเกอร์มาจ็อกเกอร์
โอ้จ็อกเกอร์
อ่า
นี่นะครับจ็อกเกอร์กล้วยนะครับ
ได้
ก็คือเดี๋ยวคนแบบเลิกแบบ
ได้เดี๋ยวเรากลับแล้วเนาะใช่ไหม แล้วก็แขวนนี่ แล้วพาบอลลงอ่ะดิ
โอ้ยได้เลย
พาบอลตัวเด้พาบอล
น่าพอดีเลยเนี่ย
แค่พาบอล เหมือนจะเกิดอะ
จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์
อ่าเนี่ย
จ็อกเกอร์
เชื่อจะเกิดเลย
ว้าวว้าวว้าว
ฉันกลัวควาย
อยู่ว่า จับอะไร
กลัวนะคะทุกคนกลัวมากๆ
เนี่ยดูเรื่องมันเลยได้เลย
มาจ้าเดียวแฮวดิโมวนา
โก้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 
ฉันกลัวมาก
อาจารย์ได้เลยก็ได้ จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์
บอกว่าที่รู้ไหนอย่างนี้
ตอนนี้นะคะเราก็ให้น้ำเกลือแก่ควายเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> มาดูวัวแต่กลัววัว
ควายเว้ย
<laughs> มาดูควายแต่กลัวควาย
ก็จะถือว่าตัวเดียว ไอ้ไม้เหรอ
เบลอบ้าดิ
ไม่สังเกต นี่มันคืออะไร จะคืออะไรวะ
ตัวผู้หรือตัวเมียจะดิ
นี่นะฮะตัวผู้นะฮะจ็อกเกอร์นะครับ นี่ตัวแม่นะครับตัวแม่ ตัวใหญ่ตัวแม่ อันนี้ตัวนี้คือพี่ชายนะครับ <laughs> พี่ชายจ็อกเกอร์นะฮะ
<laughs> ชื่อว่าจอบอ
จอบอยจอบอย พี่ชายจ็อกเกอร์นะครับ
เฮ้ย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 
บอกว่าพอแล้วเนี่ยเดี๋ยว
แล้วนี่ก็ตีเขาคู่เหรอ
จ็อกเกอร์เทสจอบอจอบอดูต้นด้วย เทสจอบอเดี๋ยวว่า
วันนี้นะคะเราก็รอพี่ชายแบบว่า ช่วยเขาแบกข้าวนะคะ ขยันขยันเกินไปแล้ว <laughs> เออ
โอ้ดูพวกกินนั่นไง
<laughs>
เดี๋ยวเราขอขอเลยนะ
ระหว่างที่เรารอพี่ชายนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการยิงนกนะคะหลานชายบอกว่าเห็นนกโอ้เหรออยู่ตรงนู้นไม่รู้ว่าทางไหนแต่เลยจ้า ตัวเลยเลยเลยจ้า ดู ไม่รู้ว่าเราจะยิงเป็นหรือเปล่านะคะ โอ้เหรอ ฮะ <laughs> ปลาลากี
ที่เป็นเลือดอะ
ลาลาโตโด
คือเรื่องอี อัตเตอร์
เราต้องยิงใหม่นะคะมันไม่ใช่ก้อนหินก้อนหิน เดี๋ยวเราจะไปเอาแป๊บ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 มันไม่ใช่ก้อนหินมันก็เลยไปไม่ไกลนะคะ นี่นะคะได้ก้อนหินมาแล้วเหลือแค่ ยิง อ๋อเดี๋ยวเราจะยิง ตัวไหนดิยิงตัวนู้นดูดิว่ามันจะถึงไหม นู่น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  สรุปคือ ไม่ถึง <laughs> รอพี่ชายกันต่อไม่ทำอะไรเลย พี่ชายเราก็ แบกเป็นถุงสุดท้ายกระสอบสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องกลับกันแล้ว กลับกัน เป็นคนที่ไม่กลัวควายนะคะแต่ว่าก็เวลา ควายมาก็วิ่งค่ะ <laughs> ไม่กลัวเลย ต้องกลับแล้วต้องกลับแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นะครับน้อง
บ๊ายบาย
ๆนี่ค่ะควาย
วัววัวไม่ใช่ควาย
ควายมาบอกว่าด้วยเนี่ย สีชมพูน่ะควายมา
บายบายชาวโลก
พิสตี้ฮอลโล
เดินดีๆ บ๊ายบาย ถ้าดูเหมือนด้วยแหละ มึงบาโพ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ซึ่งเหนื่อยมากๆ เพราะว่าทางที่เราไปอ่ะไกลมาก ปิดคลิปกัน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไม่กดแชร์ก็ได้ ขอแค่กดไลค์แล้วก็กด subscribe แค่นั้นพอนะคะ บ๊ายบาย ไปละ